ไปต่อกันที่การจัดกิจกรรมงานส่งเสริมการท่องเที่ยวที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนทั้งไทยและมาเลเซียค่ะ ร่วมมือจัดงาน Thai-Malay – Bike Week 2023 นะคะให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ในช่วงปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางด้านนายเกชาเบญจคารอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามนะคะร่วมกับนักธุรกิจชาวมาเลเซียค่ะร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน Thai-Malay – Bike Week 2023 ครั้งที่ 1 ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 18 และวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมนี้นะคะให้กลับมาเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครั้ง หลังได้รับผลกระทบนะคะจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้การจัดงานต้องเว้นวรรคไป โดยบอกว่าขณะนี้นะคะการจัดเตรียมงานก็มีความพร้อมในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่พักโรงแรมนะคะ สถานที่การจัดงานการรักษาความปลอดภัย การเดินทางสู่สถานที่จัดงานของสิงห์นักบิดรวมถึงการเดินทางเข้าออกของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะจากมาเลเซียนะคะที่จะเดินทางเข้ามา ซึ่งทางด้านคณะผู้จัดงานบอกว่าได้มีการประสานความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานนะคะในการเตรียมพร้อมต้อนรับนะคะทัพนักบิดจากต่างประเทศที่จะเดินทางมาทำกิจกรรมในประเทศไทย ซึ่งสำหรับการจัดงานนะคะในปีที่ผ่านๆมานะคะบอกว่าเป็นตัวชี้วัดอันดีค่ะที่จะมีบรรดานักบิดนะคะหรือว่าสิงห์นักบิดจากทั้งไทยและก็ต่างประเทศ โดยเฉพาะมาเลเซียสิงคโปร์นะคะให้ความสนใจเดินทางเข้ามานะคะท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเว้นวรรคช่วงโควิด-19 ซึ่งก็ต้องมีการหยุดเว้นการจัดงาน ก็มีกระแสเรียกร้องนะคะมาจากทางด้านของผู้ที่เคยเข้ามาร่วมทำกิจกรรมนะคะและก็เข้าร่วมงานอยากให้มีการจัดงานนี้เหมือนเดิม ซึ่งปีนี้นะคะก็กลับมาแล้วสำหรับการจัดงาน Thai-Malay – Bike Week 2023 ครั้งที่ 1 ใครจะไปร่วมงานนะคะ เตรียมพร้อมเลยเพราะงานนี้ถือเป็นอีกหนึ่งงานที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองการค้าชายแดน ที่ซบเซามาอย่างยาวนานนะคะ รวมไปถึงส่งเสริมการค้าการขาย และก็อำเภอสะเดาเองก็ถือเป็นเมืองหน้าด่านที่คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งจากไทยมาเลเซีย สิงคโปร์และอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่ ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเป็นอันดับต้นๆของประเทศค่ะ